สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดีมอีกแล้วนะครับ วันนี้ดีมจะพาทุกคนมาดูเจ้าตัวรถครอบครัวรุ่นเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นรถ Everest Trend นะครับผมราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีโปรโมเรามีโปรโมชั่นนะครับเดี๋ยวดีมบอกท้ายคลิป มาดูกันว่าเจ้าคันนี้นะครับแต่งอะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ เนาะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเอง ในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวนี้แต่งเพิ่มเป็นอักษรอะคริลิกนั่นเองนะครับ เขียนคำว่า Everest สีดำด้านแบบนี้เลย แล้วตัวนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งคือเขา wrap สีมาให้นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD แบบนี้เลยนะครับ มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับทำให้ระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วไฟของเขานะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector นั่นเองนะครับ พร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันรูปแบบตัว C แบบนี้เลยนะครับผมไฟตัดหมอกหน้าก็มีมาให้เป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับกันชนหน้าของเขาเนี่ยก็ wrap สีมาเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย นี่เลยสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวดีมพามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่า ตัวนี้คิ้วล้อเดิมๆขนาด สาม นิ้วนะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ยางเนี่ยซีรีส์ยางของเขานะครับ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นแม็กสี two-tone นะครับ สีเงินด้านนอก สีเทากาไฟด้านในนะครับผม แม็กขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นยางของ Goodyear ด้วยนะครับ เป็นยาง เอช ที เนาะ หรือว่า High Terrain นั่นเอง เป็น ยางที่ใช้กับพื้นสภาพผิวถนนที่เป็นแบบทางเรียบนะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี เดียวกับตัวรถนะครับ เป็น wrap สีเนาะ แล้วก็ตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แสงสีส้มนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เปิดประตูหรือว่าด้ามจับของเขานะครับ จะเป็นแบบ Smart Keyless นั่นเอง เพียงแค่แค่เรามีรถ แค่เรามีรถอะไร แค่เรามีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ก็สามารถเปิดปลดล็อกรถได้เลยนะครับ แค่เอามือสอดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกรถได้แบบนี้เลย แล้วถ้าเราต้องการที่จะล็อกนะครับ ก็แค่เอานิ้วไปแตะๆหรือว่าถูๆตรงนี้ก็ได้นะครับ รถเราก็จะล็อกให้นั่นเอง โอเค บันไดข้างตัวรถนะครับ เป็นสีดำด้านมาพร้อมกับกันลื่นให้แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับอ้อแล้วตรงนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันของเขาก็จะเขียนคำว่า Everest มาให้แบบนี้เลย นี่ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ครอบไฟท้ายมาให้นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ จะไม่เป็นแบบ Signature นะครับ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับอักษรอะคริลิกคำว่า Everest สีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนฝาท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นฝาท้ายแบบ manual นะครับ ก็คือต้องใช้มือกับแรงในการเปิดนะอ๋อแล้วก็เรื่องความปลอดภัยของด้านหลังนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ นี่ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวดีมพาทุกคนเนี่ยไปดูด้านในกันบ้างดีกว่า โอเคครับทุกคนนี่ก็จะเป็นในหน้าตาของด้านในนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีน้ำหนักเบาตอบสนองได้ดีนะครับผมหน้าปัดดิจิตอลนะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วมาพร้อมกับหน้าจอกลางหรือว่าหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ที่มีขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะครับ มีแท่นชาร์จไร้สายมาให้พร้อมกับช่องเสียบสายชาร์จ Type C กับ ยู เอส บี นะครับอ๋อดีมลืมบอกไปนะครับ เจ้าตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ทรงยกสูงนะครับ อัตโนมัติ หก สปีด มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถนะครับทำให้หรือว่าป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นแหละทำให้เราเนี่ยขับง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ มี โหมดการขับขี่มาให้ถึง สี่ โหมดกันเลยทีเดียว จะมีปกติประหยัดลากจูง แล้วก็ถนนลื่นนั่นเองนะครับ แอร์ยังไม่เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ แต่ว่าก็ตกแต่งด้านในมาได้เท่มากๆ ส่วนในเรื่องของเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเฉพาะแบบตัวเทรนนะครับผม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านใน สวยงามมากๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้ารถครอบครัวรุ่นเริ่มต้นอย่าง Everest Trend คันนี้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่วนลดให้ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆคนไหนนะครับสนใจสามารถทักมาสอบถาม หรือว่าโทรมาสอบถามดีมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง หรือว่า walk in เข้ามาที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์เราได้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ